สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Yu-Gi-Oh! Master Duel โดยที่ทางด้านของวันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีเล่น deck Labrynth ผสมกับ Live Twin โดยที่ผมจะอธิบายให้ความสามารถตัวหลักๆใน deck นี้ ส่วนตัวอื่นใส่ได้ตามความต้องการของแต่ละคนได้เลย โดยที่ตัวแรก Live Twin แดง ความสามารถก็คือ normal summon จะ special summon Live Twin อีกชนิดหนึ่งมาได้คือสีฟ้า และสีฟ้าก็คือความสามารถ normal summon จะสามารถ special summon Live Twin สีแดงออกมาได้ ตัวต่อไป Areni the Labyrinth Servant ความสามารถส่ง normal trap จากบนมือหรือที่เซตอยู่ในสนามลงสุสาน Special Summon Level สี่ หรือว่าต่ำกว่าที่เป็นเผ่า Fiend จากใน deck ลงใน Position ป้องกัน ถ้ามี monster ตัวอื่นออกจากสนามโดยการ์ดกับดักจะสามารถ draw หนึ่งใบและเลือกความสามารถได้หนึ่งอย่างจากด้านล่างก็คือ เลือกได้ว่าจะ Special Summon เผ่า Fiend ออกมา หรือว่า set Spell Trap ลงสนามฝั่งตัวเอง โดยที่ความสามารถพวกนี้จะสามารถทำได้หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น ตัวต่อไป Arena the Labyrinth Servant ถ้าการ์ดใบนี้ normal summon ออกมา คุณจะสามารถ add Labrynth ที่มีชื่อ Labrynth ออกจากใน deck ขึ้นมือได้ โดยที่ความสามารถรองจะเป็นเหมือนตัวนี้เลย ต่อไป Evil Twin ตัวนี้ก็คือเป็นการผสมร่างระหว่าง สอง ตัวนี้ ที่เป็นลิงก์ก็คือเนื่องเนื่องจากมันเป็น สอง ตัวทำให้ damage คูณ สอง กลายเป็น สี่พัน กับป้องกัน สี่พัน ต่อไป Lovely Labyrinth of the Silver Kettle ความสามารถคือศัตรูไม่สามารถใช้ความสามารถในขณะที่เราใช้ Normal Trap ได้ โดยที่ความสามารถด้านล่างใช้ได้ครั้งเดียวต่อ หนึ่ง turn ก็คือเลือก Normal Trap จากสุสานเอามาเซตบนสนาม แต่จะไม่สามารถใช้งานได้ และความสามารถรองถ้า monster ออกจากสนามด้วย Normal Trap คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำลายการ์ดบนมือศัตรูแบบสุ่ม หรือว่าจะทำลายบนสนามที่เลือกได้ ต่อไป Lady Labrynth ความสามารถถ้าคุณ Control Set การ์ดศัตรูจะไม่สามารถเลือก Target ก็คือเลือกการ์ดใบนี้ สมมุติว่าใช้การ์ดเอฟเฟกเลือกการ์ดใบนี้จะไม่สามารถทำได้ แล้วก็จะไม่สามารถถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกได้ โดยที่ความสามารถด้านล่างใช้ได้ครั้งเดียวก็คือ <coughs> Special Summon จากบนมือ ถ้ามีการ์ดที่ชื่อว่า Labrynth ทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Normal Trap การ์ดเอฟเฟกที่ชื่อ Labrynth หรือแม้กระทั่งตัวพวกนี้ที่ชื่อ Labrynth เหมือนกันใช้งานความสามารถ จะสามารถ Special Summon ลงมาใน Defense Position ได้ แต่จะไม่สามารถ Special Summon ลงมาได้ถ้าตัวนี้เป็นตัวทำงาน โดยที่ถ้า Normal Trap ทำงานคุณจะสามารถ Quick Effect คุณจะทำงานคือคุณจะสามารถเลือก Normal Trap จากใน deck ลงมาเซตบนสนามได้ ต่อไป Secret Password ความสามารถก็คือ Add Light Twin ตัวไหนก็ได้ สองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ขึ้นมือแค่นั้นเลย ส่วนในเป็น Labrynth Field Labrynth Labrynth ความสามารถก็คือถ้าการ์ดที่คำว่า Welcome Labrynth Normal Trap ทำงาน คุณจะสามารถเลือกทำลายการ์ดฝั่งศัตรูได้หนึ่งใบ หรือถ้าไม่ใช่ Labrynth จะจะสามารถ Special Summon การ์ดเผ่า Fiend จากจากบนมือหรือในสุสานออกมาได้ คือ Labrynth ก็คือ Welcome Labrynth นี่ Big Welcome ถือว่านับเหมือนกันเพราะมีคำว่า Welcome Labrynth สองใบนี้ ต่อไป Live Twin Sunny ก็คือใช้งานปุ๊บจะสามารถ add ขึ้นมา add Live Twin ตัวไหนก็ได้ขึ้นมือมา แต่จะเป็น Continue Spell เป็นการ์ดเพิ่มเพิ่มความสามารถของ Live Twin สองตัวนี้ การ์ดใบต่อไปคืออันนี้เป็นการ์ดความสามารถ Quick Play คือใช้งานปุ๊บแล้วก็ต้อง discard บนมือตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็ถึงจะ Special Summon ตัวไหนก็ได้ สอง ตัวนี้ การ์ดใบต่อไปก็คือนี่ Welcome Labrynth Special Summon หนึ่ง Labrynth จากใน deck ออกมาบนสนามได้ ความสามารถรองคือถ้ามี monster ออกจาก field ด้วยการ์ดกับดัก การ์ดใบนี้จะกลับมาบนสนามของคุณแบบเซตคว่ำมาไว้ ใบต่อไป Big Welcome ความสามารถคล้ายกันเลย Special Summon Labrynth ออกมา แต่จะต่างตรงที่ว่า Special Summon เสร็จแล้วจะต้องดึงการ์ดบนสนามฝั่งตัวเองใบไหนก็ได้ขึ้นมือ และความสามารถรองคือ banish การ์ดตัวเอง แล้วก็ทำการดีดการ์ดศัตรูขึ้นมือ โอเคจบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของ Extra Deck อันนี้ <coughs> Evil Twin จะเป็นตัวแดงกับตัวฟ้าต่างกันตรงที่ตัวแดงถ้าลิงก์เสร็จแล้ว ถ้าลิงก์มาแล้วมีอีกตัวหนึ่งอยู่บนสนาม ตัวนี้จะมีความสามารถก็คือ draw การ์ดหนึ่งใบ ส่วนความสามารถตัวนี้ก็คือ ถ้ามีไอตัวแดงอยู่ในสนามแล้วแล้วลิงก์ไอ้นี่ขึ้นมา จะทำให้สามารถทำลายการ์ดศัตรูได้หนึ่งใบ ตัวต่อไปอันนี้พวกนี้ก็การ์ดเสริมการ์ดเสริมและต่อไปนี่ Evil Twin Trouble Sunny ความสามารถคือ Quick Effect Tribute การ์ดตัวเอง Special Summon ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง ตัวออกมา แล้วความสามารถสองตัวนี้ก็จะทำงาน ก็คือจั่วหนึ่งทำลายหนึ่งแต่ความสามารถจะทำได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn อ่า ตอนนี้ก็มาต่อที่ match replay นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นตาที่ผมนั้นได้เริ่มก่อนได้ดูบนมือผมก็จะมี Live Twin แดง ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวกับ Labrynth เลย ซึ่งทำให้ผมนั้นเล่น Labrynth ไม่ได้ทำให้ต้องเล่นสำรอง Live Twin แดงไปก่อน ก็คือ combo ที่ผมจะเล่นผมจะอธิบายระหว่างเล่นนะ เริ่มมาเรียกตัวนี้มาเรียกสีฟ้าลิงก์กลายเป็นสีแดง เพราะว่าต้องการจั่ว เพราะเป็น turn ตีไม่ได้อยู่แล้ว แล้วทำไมเผื่อดูไม่ทันก็คือ อันนี้ Special Summon ลงมาปุ๊บเรียกสีฟ้าได้หนึ่งตัว แล้วแบบลิงก์เรียบร้อยความสามารถเรียก Live Twin สีแดง ไม่ว่าจะเป็น Light หรือ Evil ก็ได้ ออกมา ความสามารถสีแดงทำงานจั่วหนึ่งใบ ลิงก์รวมกัน Silver Twin มาซึ่ง combo จบแล้วเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ set trap ไปหนึ่ง ไม่มีอะไร ซึ่งตอนนี้ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็น deck ดูดูแต่ไม่ใช่ มันแปลก เพราะว่า เขามีลูน่าด้วย ซึ่งแปลกมาก มันไม่ควรอยู่ deck เดียวกัน แต่ถึงแม้เขาใช้ความสามารถไปผมก็negate ด้วยแอชไปแล้ว <coughs> เรียบร้อย resolve ความสามารถทำงาน ถ้าเหมือนเขาจะโยนให้เขาคือเซตการ์ดมาแล้วก็ตีทิ้งไปเลยไม่รู้ทำไม ต่อมาถึงตาผม จั่วมา ได้เป็น อ่า ตัวนี้ถือว่าได้เล่นแล้ว เสร็จปุ๊บ ทิ้งหนึ่งใบที่ summon นี่ความสามารถจั่ว อันนี้ไม่ใช่จั่วนะครับ แต่เป็นการเลือกมาจากใน deck เลย แล้วก็โชว์ศัตรูดูว่าเลือกอะไรมา เสร็จแล้วก็เซต ที่ผมเลือกวันนี้เพราะว่าผมต้องการ เพราะว่ามีตัวนี้อยู่ในมือ ผมต้องการทิ้งตัวนี้ เสร็จแล้วก็ เอานี้เข้าไป จะเหมือน special summon ตัวนี้ฟรี พอเสร็จปุ๊บผมดีดตัวนี้ใช้ความสามารถทำงานเรียบร้อย นี้แก้ ดีดตัวเองออกมาไปปุ๊บ resolve ได้ summon สองตัวออกมา เมื่อสองตัวออกมา ตัวนี้ถ้ามีตัวนี้อยู่ด้วย จะทำให้มีความสามารถจั่วหนึ่งใบ ส่วนตัวนี้ถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนามอยู่แล้ว จะทำให้สามารถทำลายการ์ดบนสนามศัตรูได้หนึ่งใบ ซึ่งมันโผล่มาสองอันก็ใช้ได้สองความสามารถเลย พอใช้เสร็จปุ๊บนี่ อันนี้ความสามารถนี้ทำงาน ทำให้สามารถใช้ความสามารถนี้ได้ก็คือ ถ้าการ์ดที่ไม่ใช่ Labrynth normal trap ทำงาน สามารถ special summon ฟิล์ม หนึ่งตัวออกมาได้ ซึ่งตัวนี้เผาฟิล์ม ซึ่งสามารถ special summon ออกมาได้ ก็ link chain ต่อไปคือจั่ว ทำ จั่ว ได้ Labrynth เหมือนจะได้เล่นต่อ link summon ออกมา เรียบร้อย สองไป ความสามารถตัวนี้คือ จะสามารถไม่สามารถ normal ได้หรือ special summon ต้อง special summon จากการ tribute link สองตัวคือสองตัวนี้ เสร็จแล้วออกมาพลังสองพันสอง สี่พัน ซึ่ง แต่ผมผมว่ามันเป็น deck control ที่ดีมาก ซึ่ง จะดีกว่านี้ถ้า เราไม่โดนขัดตอนแรก ซึ่งอันนี้ดีมากเพราะว่ามันไม่โดนขัดนะครับ เราก็มาต่อกันที่แมตช์ที่สองเลยครับ แมตช์นี้ผมก็ได้เริ่มก่อนเหมือนเคย โดยที่การ์ดบนมือผมจะมี Welcome Labrynth Big Welcome Labrynth ซึ่งจะทำให้ผมนั้น แล้วก็มีนี่ด้วย Labrynth ที่เป็น field ให้ผมนั้นได้เล่น Labrynth แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เริ่มมา ผมทำอะไรไม่ได้แล้วต้อง set trap อย่างเดียว โดยผม set Welcome กับ Big Welcome ไป ก็รอศัตรูเล่น ตัวเล่นปุ๊บผมก็ Big Welcome เลย ซึ่งเอาจริงปกติมันสามารถทำทีละอย่างได้แต่มันจะเป็น chain ทีเดียวไปเลย ซึ่งอันนี้ผมพลาดตรงที่ผมลืมเซตอันนี้ไปด้วยทำให้ไอตัวที่เป็น Lady Labrynth ไม่สามารถใช้ความสามารถได้ อ่า มันใช้ Maxi มา แต่ไม่เป็นไรเราใช้อันนี้สวนไปเลย ไม่ต้องกลัว ร้อย Welcome Special เป็นตัวความสามารถที่ผมว่าคือตัวนี้ทำให้ผมไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้ต้องมีการ์ดอันนี้ความสามารถซึ่งอันนี้มันทำไปก่อนแล้วทำให้อันนี้ไม่ทำงาน ซึ่งอันนี้ความสามารถ Labrynth ทำงาน เลือกการ์ดบนสนามศัตรูระเบิดทิ้งได้เลย อ่าแม็กซี่แล้วผมก็นั่นแหละ จบแล้ว อ่ามีความสามารถสวนไปเลยเมื่อการออกจากสนามด้วย normal trap อ้าวเขาแก้ทางด้วย โอ้เรียบร้อย แต่เวลาเรา special ตัวนี้ลงสนามแทน แต่ยื้อไว้ก่อนทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง เรียบร้อยลงแต่ความสามารถยังทำงานอยู่ไม่ได้ negate ก็ระเบิดทิ้งได้เลย แล้วกลับ deck อืม deck อะไรล่ะเนี่ย deck อะไรไม่รู้ไม่รู้จัก เราก็ถึงตาผมนี่ผมทำอะไรไม่ได้ ก็ทำได้แค่ตี เสร็จแล้วก็จบ turn เพราะว่าเป็น deck trap ต้องรอศัตรูเล่นต้องพอผ่าน turn หนึ่งก่อน ซึ่งผมว่า ศัตรูน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าผมใช้ Welcome แล้วก็ทำลายศัตรูนี่ ผมใช้ความสามารถ Welcome Labrynth ซึ่งมีชื่อ Labrynth ทำให้ตัวนี้สามารถเอฟเฟกได้ set normal trap และเมื่อถ้า set normal trap เมื่อคุณ control set การ์ดก็คือ set normal trap ศัตรูยังไม่สามารถโจมตีการ์ด unit นี้ได้ หมายถึงเอฟเฟกนะครับ ซึ่งศัตรูจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกใส่การ์ดนี้ได้ แล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกได้ ซึ่งผมก็จะเซตเป็นตัวของ Big Welcome อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ แป๊บนึงนะ อ๋อ ผมเซตเป็น Infinite เพราะว่าผมต้องการตัว Negate อ่า ต่อไปก็ระเบิดทิ้ง อันนี้เรียกออกมาปุ๊บ add ขึ้นมือ นี้ดีดออก ดีดปุ๊บ Special Summon ตัวนี้กลับมา น่าใช่นะครับ ความสามารถ นี่ผมเรียก Big Welcome มาแล้ว ความสามารถนี้ทำงาน อ่า นี่ไง ถ้า monster ออกจากสนามด้วย normal trap การ์ดนี้จะสามารถกลับมาบนสนามและเซตแบบเซตบนสนามได้ อันนี้ก็นับเป็นการเซตเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้ตัวนี้แทบไม่มีทางตาย โผล่มาเรียบร้อย จบ turn ศัตรูทำอะไรไม่ได้ความสามารถผมที่ลงสนามลงออกจากเกม ดีดใบนั้นขึ้นมือศัตรู เมื่อศัตรูออกจากสนามแล้วก็ความสามารถทำงาน สามารถเลือก random หนึ่งใบ บนมือได้แล้วทำลายทิ้ง ซึ่งได้ได้ตัวอะไรเป็นการ์ดเสริม ใช่การ์ด deck หลัก อ่า แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปเลย เพราะว่าไม่มีการ์ดเล่น สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการสอนวิธีการเล่น deck Labrynth Live Twin แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ